ถ้าเกิดเราเลี้ยงไก่ไข่น้อยนะครับเราอาจจะมีความสุขมากกว่าการที่เรามีความสุขมากแต่เราเลี้ยงไก่ไข่น้อย ยังไงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามชมทางช่องโต๋ เกษตร ชาแนลนะครับวันนี้พบกันอีกแล้วครับก็ผมนะครับได้มีโอกาสนะครับทำคลิปนะครับถ่ายทอดลงทางช่อง YouTube นี่นะครับคุณผู้ชมนานมากนะครับลองย้อนกลับดูเนี่ยนานเหมือนกันนะแบบ 4-5 ปีแล้วนะครับผมแรกเริ่มเนี่ยนะครับที่เราจะมาทำช่องเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็คือมีความตั้งใจว่าอยากจะให้ทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับทางช่องผมเนี่ยครับได้รับทราบข้อมูลว่าไก่ไข่นะครับมันมีความเป็นมายังไงนะครับมันมีสายพันธุ์อะไรบ้างแล้วก็เราจะต้องรู้เท่าทันนะครับการเลี้ยงไก่ไข่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพ่อค้านะครับเรื่องของการขายไข่ทุกอย่างนะครับต้องรู้วันนี้นะครับผมได้สรุปมา5ข้อด้วยกันนะครับก็คือใครที่ติดตามชมนะครับทางช่องผมอยู่เนี่ยจะต้องทราบนะครับว่า5ข้อนี้นะครับมันมีอะไรกันบ้างนะครับมากันที่ข้อแรกครับลูกไก่ไข่นะครับที่มีสีส้มแดงนะครับมันคือลูกไก่ไข่ที่เป็นตัวเมียครับแล้วก็ลูกไก่ไข่ที่มีสีขาวนะครับมันคือลูกไก่ไข่ที่เป็นตัวผู้ครับอันนี้คือไก่ไข่ไฮบริดนะครับ ไก่ไข่ไฮบริดก็คือไก่ไข่พันธุ์ทางการค้านะครับที่เราบริโภคไข่กันในปัจจุบันนะครับซึ่งมันจะมีสี ไข่นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เขาจะเลี้ยงแต่ตัวเมียอย่างเดียวนะครับอันนี้คือเราจะต้องเท่าทันนะครับลูกไก่ไข่นะครับควรจะซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับแล้วก็จะต้องไม่ราคาถูกจนเกินไปครับเพราะว่าให้เราเทียบอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันนะครับไข่มีราคาอยู่ที่ประมาณ 4-5 บาทถ้าลูกไก่ที่เขาขายนะครับมันราคาอยู่ใกล้ๆเคียงกับราคาไข่นะครับแสดงว่ามันเป็นตัวผู้แน่นอนครับคุณผู้ชมมากันที่ข้อ2นะครับที่เราจะต้องรู้เลยแล้วก็มีคนถามกันมาเยอะมากๆเลยว่าไก่ไข่ไฮบริดเนี่ยนะครับเอามาเลี้ยงผสมพันธุ์ต่อได้ไหมเพราะว่าต้องการเลี้ยงแบบตัวผู้ด้วยตัวเมียด้วยแล้วเอาไข่มาฟักแบบนี้ได้ไหมคุณผู้ชมจริงๆมันก็เลี้ยงได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่มีข้อห้ามอะไรแต่ว่าถามว่าเขานิยมกันไหมไม่นิยมนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการในปัจจุบันนะครับไม่มีใครทำแบบนั้นนะครับไม่มีใครเอาไก่ไฮบริดเนี่ยมาผสมตัวผู้ตัวเมียแล้วก็เอามาเพาะขยายพันธุ์ต่อครับเพราะว่าอะไรนะครับเวลาที่มันได้ลูกไก่มาเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะกลายพันธุ์ไม่เหมือนเดิมครับไข่ก็จะมีสีแบบเพี้ยนๆไปนะครับแล้วก็เวลาที่เรานำไปขายสมมติว่าเราเลี้ยงจากลูกไก่แล้วมีคนสนใจอยากจะเลี้ยงนะครับเอาไปเลี้ยงต่อเนี่ยนะครับเราจะบอกเขาไม่ได้เลยว่านี่มันไก่พันธุ์อะไรนะครับแต่ถามว่าเลี้ยงได้ผิดกฎหมายไหมไม่ผิดกฎหมายนะครับสามารถทำได้ครับถ้าเราอยากเลี้ยงเพื่อเอามาผสมพันธุ์ต่อนะครับทางช่องของเราเนี่ยจะเน้นย้ำเสมอนะครับว่าให้คุณผู้ชมเลี้ยงเป็นไก่ไข่พันธุ์แท้ครับไก่ไข่พันธุ์แท้มีให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์นำเข้านะครับขนฟูขนลายขนพองแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บแบบเยอะแยะมากมายเลี้ยงไก่พันธุ์แท้จะดีกว่าเพราะเวลาที่เราผสมพันธุ์นะครับเราเอาไข่ไปฟักในตู้ฟักนะครับเวลาลูกเกิดมาเนี่ยนะครับมันจะมีมูลค่าสูงมีมูลค่าสูงอย่างไรนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าไข่ไก่ฟองละ5บาทนะครับถ้าเกิดว่าเราขายเป็นไข่เชื้อมันก็จะได้อัพราคาขึ้นเป็นฟองละ50บาทนะครับฟองละ100กันเลยทีเดียวนะครับขึ้นอยู่กับ พันธุ์นั้นเนี่ยมันหายากไหมแล้วมันมีการนำเข้ามาเนี่ยเยอะไหมนะครับคุณผู้ชมถ้ามันยังมีไม่หลากหลายเนี่ยราคาดีแน่นอนนะครับข้อที่3นะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้เลยว่าคุณผู้ชม การเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเลี้ยงน้อยๆเนี่ยอาจจะมีความสุขมากนะครับถ้าเราเลี้ยงมากๆเนี่ยเราอาจจะมีความสุขน้อยได้ถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมนะครับคุณผู้ชม ข้อนี้นะครับสำคัญมากๆผมเลยมีคลิปต่างๆนะครับทำออกมาเยอะมากๆเลยว่าเราควรจะเริ่มต้นเลี้ยงไก่สักกี่ตัวดีนะครับ10ตัวดีไหม5ตัวดีไหมถ้าเกิดเราพร้อมนะครับจำนวนที่ไม่มากแล้วเราไปเลี้ยงเยอะนะครับปัญหาตามมาแน่นอนนะครับเรื่องของอาหารเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีความชำนาญในการเลี้ยงนะครับไปซื้ออาหารแพงนะครับเราก็ได้ไข่ไก่ออกมาน้อยเราเครียดนะครับคุณผู้ชมนะครับความทุกข์มันจะตามมานะครับก็เลยให้คำจำกัดความว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงไก่ไข่น้อยนะครับเราอาจจะมีความสุขมากกว่าการที่เรามีความสุขมากแต่เราเลี้ยงไก่ไข่น้อย ไม่นะครับเราเลี้ยงไก่ไข่น้อยเราอาจจะมีความสุขมากการที่เราเลี้ยงไก่ไข่มากเราอาจจะมีความสุขน้อยก็เป็นได้นะครับคุณผู้ชมผมได้มีโอกาสคุยกับนะครับผู้ประกอบการที่เลี้ยงไก่ไข่เป็นแบบหลายๆแสนตัวนี่นะครับเขาบอกว่า ผมงอกนะครับเกือบจะหมดหัวเลยนะครับคุณผู้ชมมันได้ตังค์เยอะก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็มีความเครียดตามมาได้นะครับคุณผู้ชม เราเลี้ยงตามความชำนาญของเราก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มขยายไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับเราต้องเลี้ยงตามความชำนาญเสร็จแล้วปุ๊บเรามั่นใจแล้วเราค่อยขยายขยายขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้จะดีกว่าข้อที่4ครับการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยอาหารมันต้องไม่แพงเกินไปนะครับใครที่เป็น FC ช่องของผมนะครับต้องรู้เลยว่าการต่อราคาเราต้องต่อยังไงนะครับต่อราคาเนี่ยนะครับเรามีเทคนิคอะไปหาดูคลิปเอาแล้วกันนะครับต้องไม่แพงจนเกินไปนะครับต้องสอบถามว่าร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้เขาขายกันยังไงนะครับเราจะไปซื้อแบบร้านที่มันแพงจนเกินไปนะครับต้องดูอาหารที่มันสดใหม่นะครับเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะครับตรงตามช่วงอายุและการบริการนะครับเขาบริการเป็นยังไงนะครับเขาดูแลเราดีไหมนะครับอัธยาศัยดีไหมนะครับร้านอาหารสัตว์มันมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายยี่ห้อนะครับถ้ามันไม่ดีเปลี่ยนได้นะครับสามารถเปลี่ยนยี่ห้อได้เรามีการทำคลิปนะครับบอกเทคนิคการเปลี่ยนอาหารไก่ไข่เนี่ยว่ามีการผสมยังไงนะครับคุณผู้ชมและข้อที่5นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับมีวัตถุดิบในชุมชนและต้องการที่จะผสมอาหารเองนะครับมีทั้งอันนู้นอันนี้มากมายไม่ว่าจะเป็นหยวกกล้วยนะครับมีลำมีปลายข้าวมีแหนแดงมีสาหร่ายมีแบบอะไรมากมายนะครับที่จะเอาไปให้ไก่กินนี่นะครับคุณผู้ชมสามารถทำได้นะครับสามารถทำได้แต่เราควรที่จะมีสูตรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบผสมอาหารนะครับจะแนะนำให้เลี้ยงตั้งแต่ลูกไก่ไข่เลยนะครับเพราะว่าการที่เริ่มต้นเลี้ยงตั้งแต่ลูกไก่ไข่เนี่ยเขาจะมีความคุ้นชินกับอาหารที่เรานะครับจะผสมให้เขากินตั้งแต่เล็กนะครับมันเป็นการฝึกเขานะครับฝึกฝนเขาตั้งแต่เด็กเลยให้เขามีความคุ้นชินกับการผสมอาหารครับและถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นเลี้ยงจากไก่ไข่สาวเนี่ยมันจะมีการจัดการที่ง่ายนะครับแต่ก็จะเหมาะกับการที่เราใช้อาหารนะครับสำเร็จรูปว่าจะเป็นแบบผงแบบเม็ดก็ได้นะครับและนี่นะครับก็คือ5หัวข้อนะครับที่เราจะต้องรู้ถ้าเกิดว่าใครติดตามทางช่องผมอยู่นะครับโตเกษตร ชาแนลนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามีอะไรที่จะมาคุยกันอีกนะครับอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับคุณผู้ชมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องโต๋ เกษตร ชาแนลด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ